ทุกคน วันนี้เรามีทริคดีๆ ที่จะช่วยให้ห้องน้ำสะอาดและหอมสดชื่นตลอดเวลามาฝากกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี น้ำยาปรับผ้านุ่ม เบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชู ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมขวดพลาสติก 1 ขวด จากนั้นใส่เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนต 1 ช้อนโต๊ะ ตวงน้ำยาปรับผ้านุ่มประมาณ 150 มิลลิลิตร และเทลงในขวดค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูประมาณ 5 มิลลิลิตรค่ะ สุดท้ายเติมน้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร ระวังอย่าเติมจนเต็มขวดให้เหลือที่ว่างไว้เล็กน้อยนะคะ จากนั้นปิดขวดและกลับด้านขวด เพื่อเจาะรูเล็กๆ ตรงก้นขวด 1 รูค่ะ นำไปใส่ไว้ในถังพักชักโครกและปิดฝาค่ะ เท่านี้ทุกครั้งที่คุณกดน้ำ ห้องน้ำของคุณก็จะมีกลิ่นหอมสดชื่นแล้วล่ะค่ะ